GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ยังต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีคนที่รักเซียวจ้านหวังอี้ป๋อทุกคนแน่นอนที่สุดนะคะเรายังคงส่งกำลังใจค่ะและอธิษฐานช่วยดินแดนที่กำลังเกิดสงครามอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นที่ยูเครนนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อิสราเอลที่ฉนวนกาซาขอให้ทุกชีวิตนั้นปลอดภัยและขอให้สงครามนั้นสงบลงโดยเร็วขอพระเจ้าทรงยุติทุกสิ่งทุกอย่างเราได้แต่อธิษฐานกันอยู่แบบนี้ทุกวันค่ะ
现在在我
我长时间不骑的话，我真的是挺痒痒。
ในช่วงของวันนี้ใครจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าแวมเนี่ยแวมมีความสุขมากๆเมื่อหวังอี้ป๋อนะคะอัปเดต account เวยป๋อ คือแบบโอ้โหแบบเห็นแล้วดีใจจริงๆหวังอี้ป๋อค่ะอยู่ที่มองโกเลียก็อัพรูปภาพนี้ขึ้นมาแค่นี้เราก็ดีต่อใจแล้วนะคะรู้ว่าเซียวจ้านหวังอี้ป๋ออยู่สถานที่เดียวกันอยู่ที่มองโกเลียเหมือนกันหวังอี้ป๋อนั้นก็อัพภาพนี้ค่ะนางบอกว่านางไปปีนเขาวันนี้ถือว่าเป็นวันที่คนรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนั้นมีความสุขมากๆเมื่อเห็นรูปภาพที่หวังอี้ป๋ออัพขึ้นมานะคะที่มองโกเลียคนที่รักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะพวกเราเป็นคนที่มีความเชื่อ แล้วก็มีข้อความบอกว่าเขียนบทกวีอันงดงามของเยาวชนบนดินแดนแห่งมาตุภูมิอยู่อย่างเบาๆและปีนภูเขาเพื่อกำจัดความเยาว์วัยวัยรุ่นมีไว้เพื่อการต่อสู้แล้วก็มีแฮชแท็กอีกนะคะว่าเยาวชนในรูปถ่ายตอนนี้คนกดไลค์มากกว่าสองล้านแล้วนะคะอัพไปประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของช่วงของวันนี้แล้วก็มีคนแชร์ไปมากกว่าหนึ่งล้านและคอมเมนต์นะคะส่วนใหญ่ค่ะอย่างที่เราเห็นนี่แหละประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามีสามีไปปีนเขาเลยคะสามีปอเกอร์อุ้ยพี่ไปปีนเขาเหรอแต่ละคนนะคะแบบน่ารักมากๆคอมเมนต์นี้ค่ะแวมชอบมากๆเขาบอกว่าอีป๋อฉันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆมากมายเลยนะที่ฉันอยากจะบอกกับเธอทุกวันเลยและอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยฉันยังชอบเธออยู่นะและฉันก็ชอบเธอมากด้วยคือตกลงเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมากมายน่ารักดีนะแต่ละคนที่ไปคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะแบบสามีอะไรประมาณนี้แหละสามีสามีสามีตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคุณไปปีนเขาเหรอทำไมคุณถึงไม่บอกฉันฉันจะได้ไปกับคุณด้วยอัพสองรูปภาพด้วยกันนะคะอวงอีปอค่ะในบรรยากาศที่คล้ายฝนจะตกนะคะบริเวณภูเขาไฟซึ่งมันดับไปแล้วภูเขาไฟแห่งนี้ค่ะเป็นอุทยานธรณีภูเขาไฟนะคะอูลันฮาดา ก็มีฉายาว่าเตากลั่นของพระเจ้าที่สูญหายไปบนโลกแวมก็ไป search ข้อมูลมาค่ะอย่างที่เราเห็นสถานที่นี้ที่หวังอี้ป๋อถ่ายรูปอยู่นะคะด้วยความเท่สองรูปภาพนี้อยู่ที่มองโกเลียบริเวณนี้ค่ะมันก็จะเป็นภูเขาไฟที่มันดับแล้วมันเคยปะทุแต่ว่าตอนนี้ดับไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับภูเขาไฟที่ชื่อว่าอูลันฮาดาเป็นภูเขาไฟที่อยู่ทางภาคตะวันออกของเขตปกครองตัวเองค่ะมองโกเลียที่นี่ก็มีภูเขาไฟเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ว่ามันดับแล้วค่ะอย่างที่เราเห็นประมาณมากกว่าสามสิบลูกกระจายกันอยู่บนทุ่งหญ้าค่ะเขาเรียกที่นี่ว่าทุ่งหญ้าภูเขาไฟหรือว่าพิพิธภัณฑ์ภูเขาไฟธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะอย่างที่เราเห็นเตากลั่นของพระเจ้าที่สูญหายไปบนโลกถ้าตอนนี้ปอตี้ยังอยู่ที่มองโกเลียนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ฝากความคิดถึงจานเกอด้วยนะคะสำหรับการถ่ายทำมังกรหยกแซวเล่นค่ะแซวเล่น แต่แวมนี่รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าตอนนี้เซียวจ้านก็ถ่ายทำหนังนะคะอยู่ที่มองโกเลียจะเจอกันไหมเนี่ยจะไปสถานที่ที่ใกล้กันหรือเปล่าจะใกล้จะไกลจะอะไรยังไงนะคะก็อยู่ที่มองโกเลียเหมือนกันแล้วแหละอัพมาสองรูปภาพให้เราได้หายคิดถึงกันนะคะหวังอี้ป๋อสวมเสื้อทีเชิ้ตสีเทากางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็มีหมวกสวมแมสสวมแว่นตาขอให้หวังอี้ป๋อพักผ่อนอย่างมีความสุขค่ะถ้าหากว่าไปพักผ่อนแล้วแวมชอบที่หวังอี้ป๋อ Official แชร์โพสต์มาจากหวังอี้ป๋อด้วยนะคะกับข้อความที่บอกว่าเขียนบทกวีเยาวชนบนแผ่นดินมาตุภูมิชีวิตที่เบาบางแล้วก็รักน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณที่อัปเดตให้เราได้รู้นะคะว่าอยู่ที่ไหนกำลังปีนเขาอยู่หรือว่ากำลังท่องเที่ยวอยู่ขอให้มีความสุขมากๆค่ะหวังอี้ป๋อก็มีข่าวลือออกมาเยอะแยะนะคะช่วงนี้หวังอี้ป๋อไปนู่นมานี่แต่จริงๆแล้วนะคะหวังอี้ป๋ออยู่ที่มองโกเลียค่ะจบข่าว เราก็จะรอคอยภาพยนตร์ของหวังอี้ป๋อที่ยังไม่ได้เข้าฉายนะคะ From Police Unit แล้วก็ภาพยนตร์ที่มี plan ที่จะถ่ายทำค่ะอย่าง Intercross ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของเงือกนั่นเองแล้วก็ซีรีส์ Golden Journey ที่มี plan จะ on air ในช่วงปีหน้าทาง iQIYI
我们都将奔赴美好未来，全力以赴，值得最后期待。筑成山脉，守护爱。
ขอแสดงความดีใจกับทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อนะคะเพิ่งจะมีการเปิดเผยไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาค่ะเกี่ยวกับ Search Engine รายใหญ่ของจีนนะคะ Google จีนอย่างไปตู้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะสำหรับ เก้า อันดับคนดังทางประเทศจีนนะคะบุคคลที่ถูกค้นหาข้อมูลเยอะที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ Top สิบ นะคะเซียวจ้านนั้นอยู่ในอันดับที่สองค่ะและหวังอี้ป๋ออยู่ในอันดับที่เจ็ดทั้งสองคนนะคะก็ได้รับความสนใจอย่างมากๆค่ะกับการ search หาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อยังคงนะคะถูกค้นหาอย่างหนักเหมือนเดิมนะคะเหมือนทุกๆปีและในช่วงปีนี้เซียวจ้านอยู่ในลำดับที่สองเลยค่ะสำหรับการค้นหาข้อมูลของเขาไม่ว่าจะทำอะไรฮะเซียวจ้านหวังอี้ป๋อค่ะผู้คนก็ search หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วอย่างเช่นวันนี้นะคะหวังอี้ป๋อถ่ายรูปภาพที่นี่แวมก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเขาแล้วหวังอี้ป๋อไปทำไมไปทำอะไรที่นี่มันที่ไหน แล้วได้เจอเซียวจ้านหรือเปล่า เห็นจ้านเกอไหม มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ รวมถึงเซียวจ้านก็เช่นเดียวกัน คืออยากจะรู้แม้แต่ว่าอาหารที่เจียนกัวนั้นชอบทานคืออะไร อยากรู้ขนาดนี้เลย พยายาม search หาข้อมูล อะไรที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ เราก็อยากจะรู้ไปหมด คนที่รักกันก็แบบนี้นะคะ เราก็ดีใจกับทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ ยังคงได้รับความนิยมอย่างที่สุดค่ะ จากประชากรจีนนะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เขาสองคนให้อยู่ใน top สิบ ของการถูกค้นหามากที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้
I was born to love you.
ขอบคุณเซียวจ้านสตูดิโอด้วยค่ะ วันนี้อัพเซตภาพที่บอกว่าเก็บเอาไว้เนี่ยมานานแล้ว อย่างที่เราเห็นค่ะแต่ละรูปภาพคือเป็นภาพเกี่ยวกับการทำงานโฆษณาของเซียวจ้านนั่นเอง ไม่ต้องอธิบายนะคะว่าหล่อมากขนาดไหน เห็นแล้วโหใจพังไปเลยข้างหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยค่ะเซียวจ้านสตูดิโอสำหรับเซตภาพในช่วงของวันนี้ให้เราได้มีความสุขด้วยกัน เราก็ส่งกำลังใจให้กับเซียวจ้านเหมือนเดิมค่ะสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกที่มองโกเลีย จะเข้าฉายในช่วงปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ กาลเวลาก็เดินทางผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะ หวังว่าใกล้ที่จะถ่ายทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้นอกจากเซียวจ้านเลยมีซูเปอร์สตาร์นะคะจากฝั่งฮ่องกงเนี่ยร่วมแสดงด้วย นักแสดงรุ่นใหญ่นะคุณเหลียงเจียฮุย ส่วนคุณจงตาเฟยนะคะก็รับบทบาทเป็นอึ้งยงนางเอกนักแสดงวัยรุ่นสำหรับหนังเรื่องมังกรหยกนะคะเข้าฉายช่วงปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ และในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็มีซีรีส์ของเซียวจ้านนะคะที่ account เซียวจ้านในโตปานเนี่ยก็อัพเอาไว้ว่าเป็น plan ที่เซียวจ้านนั้นจะแสดงเป็นพระเอกประมาณ สามสี่ เรื่องแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องที่มีคนพูดถึงกันแบบเยอะที่สุดนะช่วงเวลานี้ก็คือซีรีส์ค่ะเรื่อง Tibet Sea Opera ใน My Drama List เนี่ยในประวัติของเซียวจ้านนะคะมีการอัปเดตมาประมาณ สอง เดือนแล้วสำหรับ Tibet Sea Opera ก็เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคจะ on air ทางโยคู่มีการพูดคุยการถกเถียงกันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับนางเอกที่จะมาร่วมแสดงในเรื่องนี้กับเซียวจ้าน ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร confirm แล้วทั้งสิ้นเป็นข่าวลือมาล้วนๆ แต่ว่าในส่วนของการอัปเดตโปรไฟล์นะคะของเซียวจ้านเนี่ยทั้งใน My Drama List และก็โต้ป้านเนี่ยมีแล้ว อย่างที่เราเห็นอยู่นี่แหละ มี plan ที่จะถ่ายทำแล้วก็ on air ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สี่ เรื่องแล้วค่ะ รวมภาพยนตร์ด้วยสำหรับเรื่อง Tibet Sea Opera นี่บอกว่ามีการเซตกองถ่ายทำที่จะถ่ายทำในช่วงเดือนพฤศจิกายน เราก็รอติดตามด้วยกันนะคะ ขอให้มันเป็นเรื่องจริงค่ะสำหรับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีการ confirm จาก Official ซีรีส์เรื่องนี้ Official ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังไม่มีเลยเซียวจ้านก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเซียวจ้านสตูดิโอก็ยังไม่ได้พูดถึงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่พูดนะคะในกลุ่มของแฟนๆในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น คือมันมีข้อมูลนะคะอัปเดตในโปรไฟล์ของเซียวจ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่โต้ป้านหรือว่าจะเป็นที่ My Drama List เรารอคอยนะคะการอัปเดตแบบเป็นทางการไปด้วยกันค่ะ สำหรับผลงานเรื่องนี้ว่าเซียวจ้านนั้นจะแสดงหรือว่าไม่แสดง แต่ขอให้แสดงนะคะอยากจะดูมากๆแวมชอบมากๆเลยนะข่าวลือแบบนี้ค่ะมันเป็นข่าวลือที่ดี ข่าวลือที่ว่าเซียวจ้านนะคะมีผลงานแบบนั้นแบบนี้กำลังจะทำนั่นทำนี่ในสิ่งที่มันเป็นงานนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ข่าวลือที่ดี ข่าวลือมีสองแบบนะข่าวลือที่ดี และข่าวลือที่ไม่ดี แต่ข่าวลือแบบนี้ชอบค่ะรวมถึงข่าวข่าวนี้ด้วย ก็มีรายงานทางอินเทอร์เน็ตนะคะว่าผู้กำกับยอดเยี่ยมรางวัลออสการ์อย่างผู้กำกับอังลี่เนี่ยจะเชิญเซียวจ้านนะคะให้ไปร่วมงานในภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับอังลี่เพราะตอนนี้เซียวจ้านถ่ายทำมังกรหยกอยู่ร่วมกับจวงตาเฟยแล้วก็คุณเหลียงเจียฮุยผลงานของผู้กำกับชีเคอะตรงนี้ก็มีข่าวเล็ดลอดออกมานะคะว่าผู้กำกับอังลี่เนี่ยสนใจเซียวจ้านมากๆอยากที่จะให้เซียวจ้านนั้นไปร่วมงานด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับอังลี่ได้อ่านข่าวนี้แล้วขนลุกไปเลยนะคะขอให้เป็นเรื่องจริงขอให้เป็นเรื่องจริงมันมีข่าวลือที่ดีต่อใจนะคะมันจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ว่าอยากจะให้มันเป็นเรื่องจริงค่ะสำหรับเซียวจ้านนะคะการร่วมงานกับผู้กำกับอังลี่เพราะว่าตอนนี้เซียวจ้านร่วมงานกับผู้กำกับฉีเคออยู่ ก่อนที่เราจะบ๊ายบายกันไปในคลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของนักแสดงในฟิกเสียงช่องเรา Dangerous Boyfriend แฟนผมเป็นเสือดำทั้งยาย่าค่ะแล้วก็เจสสิก้ายาย่าก็นำแสดงโดยนักแสดงนะคะคุณชาชองฮวาเป็นราชองครักษ์นะคะประจำตัวขององค์ชายเสือดำซึ่งนำแสดงโดยหวังอี้ป๋อนะสำหรับซีรีส์ฟิกช่องเรายาย่าค่ะหรือว่าคุณชาชองฮวาเนี่ยกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานแล้วค่ะในช่วงปลายเดือนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เราขอให้คุณชาชองฮวานะคะหรือว่ายาย่านักแสดงในซีรีส์ฟิกช่องเราค่ะขอให้มีความสุขมากๆแวมว่าชื่นชอบผลงานมากๆเลยค่ะคุณชาชองฮวาแสดงเรื่องไหนก็ติดตามดูทุกเรื่องเลยนักแสดงในซีรีส์ฟิกช่องเรานะคะที่แวมนำ image มาเหมือนที่แวมบอกไปนะคะว่าเวลาที่แวมเขียนค่ะแวมก็จะตั้งนักแสดงมาก่อนว่าใครแสดงเป็นอะไรแล้วค่อยเขียนพอเราเขียนไปค่ะเวลาที่เราเล่าเรื่องไปเราก็จะนึกถึงพวกเขานะคะว่ากำลังแสดงอยู่ขอบคุณคุณชาชอฮวามากๆเลยนะคะที่ทำให้ซีรีส์ฟิกเรื่อง Dangerous Boyfriend แฟนผมเป็นเสือดำมันมีแบบชีวิตชีวามากๆสำหรับบทบาทของราชองครักษ์ยาย่าแต่งงานแล้วนะคะปลายเดือนนี้ค่ะนอกจากราชองครักษ์ยาย่าแต่งงานเจสสิก้าค่ะก็แต่งงานด้วยเจสสิก้าในเรื่องนี้รับบทบาทโดยอัญญาเทเลอร์จอยเป็นนักแสดงที่แวมชอบมากคือสวยมากจริงๆแล้วก็เหมาะกับบทบาทเจสสิก้าอย่างที่สุดพระคู่มั่นของเจ้าชายจาน่าซึ่งนำแสดงโดยเซียวจ้านในเรื่องนี้คนก็เกลียดเธอเลยนะคะในช่วงแรกช่วงท้ายเนี่ยคนก็ชอบเธอเจสสิก้าในชีวิตจริงนะคะเธอได้แต่งงานแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเร็วๆนี้สามีของเธอคือมันคอมแมคเร เธอจัดพิธีแต่งงานนะคะในอิตาลีเราขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะคะ แขกในงานนี่ วี ไอ พี ของฮอลลีวูดล้วนๆ นี่ก็เป็นสองนักแสดงจากซีรีส์ฟิกช่องเราทั้งเจสสิก้าและยาย่าพูดถึงซีรีส์ฟิกช่องเรานะคะแบบก็ขอบคุณมากๆ มีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้รีเมคสำหรับเรื่อง The Bodyguard ผู้ชายฆ่าใครอย่าแตะก็มีหลายๆคนนะคะบ่นคิดถึงอยากที่จะฟังอีกแวมก็จะทำนะคะ อาจจะเป็นในช่วงของปีหน้า ยังไงก็รอติดตามนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆนะคะ และขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ
我们都将奔赴美好未来，心和心汇聚成星辰大海，牵手相伴，星空下，我们一起呐喊，让风雨入怀，让梦花开。